สวัสดีครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผม วันนี้นะครับผมมาทำเสื้อสูบให้ลูกค้าครับผม กับเทศกาลออกพรรษาพอดีเลยนะครับ ก็มีรถ ขับเที่ยวพอดีเลยช่วงออกพรรษานะครับ อะไหล่นะครับ ลูกค้าส่งมาทำนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แบบนี้ 1-2 วันเสร็จพร้อมส่งให้นะครับผม ก็ของมาถึงร้านก็ทำให้เลยครับ อันนี้ตีปอกลูกนะครับ63สลัก15นะครับ ปาดหัวหลบวาล์วให้พร้อมเลยนะครับ ก็เป็นลูกแต่งนะครับ ปอกก็ปอกแข็งนะครับอย่างดีนะครับ หนานะครับตัวนี้นะครับ70นะครับ ลูก63นะครับ หนา7มิลเลย นะครับ คว้านไปยัน66 67 68เลยนะครับผม ก็ ปาดยกขอบให้นะครับ ก็อันนี้นะครับ คว้านแล้วยังไม่ได้ขัด นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาขัดเสื้อสูบกันนะครับ ของใครที่ว่าตีปอกแล้วมาคว้านเพิ่มก็ได้นะครับ ถ้ามาไกลรอรับได้เลยนะครับ ทางร้านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาตีปอกเชื่อม ตัวนี้เชื่อมข้างด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อมรูไหลกับน้ำมันด้วยนะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม อันนี้ก็เหลือขัดเสื้อสูบอย่างเดียวนะครับ เราก็มาดูกันนะครับผม ว่าพอขัดลูกสูบลงได้นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ จะสวยเงางามขนาดไหนนะครับ ตัวนี้หนุนประเก็น3มิลนะครับ ของลูกค้าปอกสูบเราเผื่อไว้ให้นะครับ จาก28เป็น31ครับ เผื่อประเก็นอลูมิเนียมที่หนุนเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าปอกจะสั้นกระโปรงลูกจะงัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราหยุดดูก่อนสักหนึ่งครั้งครับ ว่าลูกเข้าได้ถึงไหนครับ ยังครับผมเข้าได้แค่ สลักนะครับผม ก็ขัดต่อนะครับ ต่ออีกหน่อยครับผม แป๊บเดียวก็เข้าได้ครับ หัวมันกินค่อนข้างดีครับ หัวตัวนี้ ลองอีกสักหนึ่งครั้งครับ อันนี้ลงกับสุดแล้วนะครับ ลงกับสุด ก็จะขัด หินกับไม้แค่นี้แหละนะครับ ต่อไปก็จะตามด้วยนะครับ กระดาษนะครับ กระดาษทราย แล้วก็นะครับ แบบหยาบก่อนนะครับ เก็บลายก่อน เพราะว่าหินที่เราใช้นะมันเป็นหินเบอร์หยาบนะครับ ต้องการกินเยอะๆนะครับ ลายมันจะเยอะนะครับ ต้องใช้กระดาษทรายค่อยๆเก็บก่อน นี่ครับ เก็บไปเรื่อยครับ ทีนี้ลูกสูบก็จะเข้าได้แล้วนะครับ นี่ครับ เข้าได้แล้วนะครับแต่ยังไม่ลื่นครับ ยังไม่ลื่นนะครับผม ก็จะตึงๆอยู่นะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็มาทำให้มันลื่นให้มันเงากันนะครับ ด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับผม ละเอียดยิบเลยนะครับอันนี้จะลื่นแล้วนะครับแต่ไม่หลวมนะครับเมื่อกี้สังเกตว่าลูกตึง ต้องค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับมันจะลื่นนะครับแต่ไม่หลวมนะครับ เพราะว่าเราขัดไล่เบอร์มาถ้าเราขัดหินทีเดียวมันจะหลวมนะครับ เราขัดไล่เบอร์มาเป็น step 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 ไปนะครับ นี่ครับ ทีนี้นะครับก็ดูครับนี่ครับ มันจะค่อยไหลไหลไหลไปแหละนะครับเนี่ยโดนเบาๆนะครับโดนเบาๆก็จะไหลแล้ว นะครับ อันนี้คือ ถ้าเกิดว่าเราหาอะไรหนักๆหน่อยนึง ใส่เข้าไปนะมันจะไหลเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้หนักๆใส่เข้าไป เดี๋ยวดูครับมันจะไหลลงไปเลยนะครับแต่ถ้าตัวลูกมันเองมันจะไม่ไหลเห็นไหม ตัวเนี้ยถ้าเราหาอะไรหนักๆใส่หน่อยหนึ่งนะ มันจะดันลูกไหลทะลุลงล่างได้เลยนะครับอันนี้คือพอดีมากนะครับนี่ครับ แต่ถ้าลูกเปล่าๆครับ ลูกเปล่าๆไม่ไหลครับ ต้องเอาน้ำมันใส่ครับมันจะค่อยๆไหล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 ลงไป นะครับอันนี้ก็ คือง่ายว่า ใกล้จะได้แล้วนะครับ ก็เก็บอีกหน่อยเดียวครับให้มันลื่นกว่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาติดเครื่องเราเครื่องร้อนแรงเสียดทานมันเยอะนะครับลูกสูบอาจจะติดแหวนอาจจะติดได้นะครับ เก็บอีกนิดนึง ร่องแหวนประมาณ 1.0 แหละครับแบบเนี้ย นะครับ อันนี้ก็ ลองเลยนะครับ นี่ครับ ขัดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ พอดีเลยครับเอานิ้วดันทีเดียวนี่ลูกวิ่งออกปากเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆไหลเลย ไหลเลยอันนี้ก็คือ พอดีมากนะครับผม ไม่ตึงแล้วก็ไม่หลวมนะครับสตาร์ทเครื่อง run-in แป๊บเดียวนะครับซัดได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับผม ตีปอกคว้านนะครับ